ชาวเน็ตวิจารณ์แบบนี้ไม่น่ารัก เขียนบอกรักรถตู้ทิมพิธา 10 กรกฎาคม 66 ผู้ใช้ TikTok บัญชี @a_n_n_สุภัทธา โพสต์คลิปข้อความบริเวณรถตู้ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล พร้อมระบุว่าเปลี่ยนจากเขียนรถพ่อมาตะโกนบอกรักพ่อ ให้กำลังใจพ่อกันดีกว่าค่ะ ส้มรักพ่อ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากวันนี้ 9 กรกฎาคม นายพิธาได้เดินทางไปลงพื้นที่พบประชาชนที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งพบว่าบริเวณท้ายรถตู้ถูกเขียนด้วยปากกาเมจิก เป็นข้อความเขียนว่า รักพ่อนะครับ รักพ่อรักพิธา รักพ่อ หลังจากคลิปเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ถึงพฤติกรรมของคนที่เขียนว่าไม่ควรทำแบบนี้